สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับการทดลองเทคนิค EP ที่ 9 แล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาทดลองเกี่ยวกับการวิ่งซิกแซกหรือว่าวิ่งสายไปสายมานั่นเองนะครับก็มักจะพบเห็นเทคนิคนี้ได้บ่อยๆนะครับในช่องไฮไลท์หลายๆช่องนะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำเพื่ออะไรนะแต่ว่าลองถามเพื่อนถามน้องดูเนี่ยบางคนก็บอกว่าช่วยลดเปอร์เซ็นต์ในการยิงติดหัวได้นะครับบางคนก็บอกว่าเขาทำเพื่อชะลอความเร็วนะฮะเพื่อควบคุมจังหวะในบางจังหวะนะครับหรือว่าใครที่รู้นะครับว่าทำเทคนิคนี้ไปเพื่ออะไรลองคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองนะครับว่าวิ่งซิกแซกสามารถลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้จริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูเลยเดี๋ยวเราก็ไปดูการทดลองกันเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็พร้อมกับการทดลองแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการวิ่งซิกแซกมาดูกันว่ามันจะสามารถลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้จริงหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วในแบบมือปืนของเราวันนี้นะฮะก็คือ Rocket CH สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมนะก็เป็นคนที่ยิงหัวพอใช้ได้นะครับเลยให้มาเป็นมือปืนนะครับผมโอเคสังเกตที่หมวก2ดีๆนะครับผมถ้าเกิดว่าหายไปเนี่ยแสดงว่ายิงติดหัวนะฮะ
Okay.
มาครับ วิ่งซิกแซกไปเลยโอ้ยยิงไม่โดนเลย Rocket อะไรกันเนี่ยอย่าว่าแต่ยิงหัวเลยทุกคนยิงตัวยังยิงไม่ค่อยโดนเลยเนี่ย ดูฮะ ยิงไม่โดนนะครับผมอีกสักรอบหนึ่ง ไม่โดนครับผม เฮ้ย มันป้องกันได้จริงเหรอ งงเลย ผมลองถามน้องดูนะครับน้องก็บอกว่ามันไม่ค่อยล็อกเป้าให้นะครับมันไม่ค่อยล็อกเป้าให้ถึงล็อกมันก็ยิงยากยิงโดนยากนะทุกคน เนี่ยยิงไม่โดนเลย ยิงไม่คมเองหรือเปล่าฮัลโหล เอาใหม่สักรอบหนึ่งนะครับ โอ้ยิงไม่โดนครับทุกคนยิงไม่โดนหัวนะโดนแต่ตัวเดี๋ยวผมมายิงเองบ้างนะครับวิ่งอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้น้องวิ่งซิกแซกนะฮะแล้วผมลองยิงดู ดูฮะ เป้ามันล็อกนะทุกคนแต่ว่า มันยิงยากนะครับผมแต่ว่ามีโอกาสหลุดสูงมากทุกคนดูเห็นไหมยิงฟ้าเลยนะครับถ้าวางเป้าไม่ดีนี่คือเป้าหลุดเลยเนี่ยเห็นไหม มันยิงยากจริงทุกคนขนาดล็อกเป้านี่ยังยิงไม่ค่อยติดหัวเลยนะครับ วางเป้าไม่ดีนี่คือเป้าหลุดเลย ถึงเป้าล็อกให้มันก็ยิงหัวยากนะครับแสดงว่ามันต้องช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้จริงๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้มันก็ดีกว่าวิ่งตรงๆนะทุกคนเนาะเอาเข้าหัวฮะ ถ้าวิ่งตรงๆนี้โอกาสเข้าหัวง่ายมากนะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้ เรียบร้อยนะครับผมคือมันป้องกันไม่ได้ 100% หรอกแต่ว่ามันช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้นะครับมาฮะปืนลูกซองบ้างทุกคนลูกซองปืนกระจายนะครับน่าจะป้องกันยากกว่าผมดูทรงแล้ว
Okay.
มาฮะ วิ่งซิกแซกไปอุ้ยหมวกหาย เรียบร้อยร่วง ลูกซองนี่ป้องกันไม่ได้นะครับทุกคนคือแบบปืนมันเป็นปืนกระจายไง มันค่อนข้างที่จะป้องกันยากนิดหนึ่งนะครับต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาลองลูกซองควงกันบ้างนะครับลูกซองควงฮะก็ต้องอยู่ในระยะของมันด้วยนะครับผมมาเอาหมวกหายเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะแตก <laughs> ใจเย็นๆโอ้โห ปืนประเภทลูกซองนี่ปืนมันกระจายป้องกันยากนะทุกคนแต่ว่ามันก็ช่วยลดอัตราได้นะครับถ้าวิ่งตรงๆเนี่ยหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันยิงติดง่ายมากๆนะครับถ้าวิ่งเข้ามาหาตรงๆนะมาแล้วผมลองยิงบ้างนะครับวิ่งเฉยๆไม่เห็นภาพ ต้องทดลองยิงด้วยนะครับผม มาวิ่งมา ว้าวฮะ โอ้โหเต็มหัว เรียบร้อยลูกซองป้องกันยากนะครับผมลูกซองควงหรือว่าลูกซองยาวเนี่ยก็ป้องกันยากนะครับถ้าใช้เทคนิคนี้นะเพราะว่ามันเป็นปืนที่กระจายนะครับต่อไปฮะปืน SKS นะครับปืนประเภท one shot มันจะป้องกันได้ดีนะผมดูทรงแล้วเพราะว่า Desert เนี่ยก็ยิงยากอยู่แล้วนะครับ ของ SKS บ้าง อย่าว่าแต่ยิงหัวเลยยิงตัวผมยังยิงไม่โดนเลยเนี่ย Rocket <laughs> ดูฮะวิ่งไปวิ่งไปแต่มันจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ ถ้าถามว่ามันชะลอความเร็วเพื่อสร้างจังหวะได้ไหมถ้าในคอมอาจจะได้นะทุกคนแต่ว่าในมือถือนี่มันเวียนหัวด้วยแล้วก็ ควบคุมยากด้วยนะครับผม ดูฮะ ยิงผมไม่โดนนะอุ้ยอุ้ยผมจะแตก แต่ว่าก็ช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับปืนประเภท one shot นะครับเช่น SKS หรือว่า Desert Eagle นะครับมาเดี๋ยวผมจะลองยิงเองบ้าง SKS มาครับ ให้น้องวิ่งซิกแซกนะฮะ นี่ยิงไม่โดน เป้าล็อกนะเป้าล็อกแต่ว่ายิงไม่โดนฮะ นี่เห็นไหม ปึ้งเอาเรียบร้อยเข้าหัวนะครับผม โอเค ก็คือมันป้องกันไม่ 100% หรอกแต่ว่ามันช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้จริงๆนะครับต่อไปฮะปืนลูดนะครับปืนที่ยิงติดหัวง่ายที่สุดก็ MP5 นะครับผมเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลย เอาเข้าหัวเลยฮะดอกแรก เข้าอีกแล้ว เข้าหัวง่ายนะปืนลูด แต่ว่ามันก็ดีกว่าวิ่งตรงๆอ่ะดีกว่าวิ่งตรงๆจริงๆนะครับดูฮะบางทีมันก็ยิงไม่ติดหัวเลย ยิงยากอยู่นะผมดูทรงแล้วติดหัวนะครับโอเคถึงจะป้องกันไม่ได้ 100% นะครับแต่ช่วยลดเปอร์เซ็นต์การติดหัวได้นะครับเกือบ 60% อ่ะผมให้ 60% เลยอุ้ยหมวกหาย กลับคำได้ไหม โอ้โหหมวกหายเลยผมจะแตก โอ้โหก็คือเทคนิคนี้นะครับมันสามารถช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็ให้ดูไฮไลท์นะครับผม1-1กับ Rocket ไปเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะทำเทคนิคนี้ให้ดูด้วยนะครับสำหรับไฮไลท์นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็มาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเทคนิคการวิ่งแบบซิกแซกมันสามารถช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงหัวได้จริงๆนะครับผมแต่ว่าไม่ 100% นะแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่เราวิ่งเข้าหาศัตรูแบบตรงๆนะครับทุกคนนึกภาพออกไหม ถ้าเราวิ่งไปแบบตรงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปืนลูดปืน one shot นะครับหรือว่าปืนประเภทลูกซองสามารถยิงเข้าหัวได้แบบง่ายๆเลยนะครับไม่ยากนะถึงแม้ว่าจะป้องกันไม่ได้ 100% นะครับแต่ว่าช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงติดหัวได้นะครับส่วนเรื่องการชะลอความเร็วเพื่อควบคุมจังหวะนะครับในคอมเนี่ยอาจจะทำได้ทุกคนเพราะว่าแค่เลื่อนเมาส์ไปมาไปมาใช่ไหมแต่ว่าในมือถือเนี่ยค่อนข้างควบคุมยากนะครับเพราะว่าเราใช้นิ้วของเรานะครับในการเลื่อนหน้าจอปัดไปปัดมาไหนเราจะต้องไปชักปืนออกมายิงกับศัตรูอีกนะครับผมค่อนข้างที่จะควบคุมยากนะครับก็สรุปเลยนะครับผมคือมันสามารถช่วยลดเปอร์เซ็นต์การยิงหัวได้จริงนะครับแต่ควบคุมจังหวะในมือถือเนี่ยยากนะครับผมโอเคท่านผู้ชมต่อจากนี้นะครับก็ดูไฮไลท์นะฮะผม1-1กับ Rocket CH นะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าอยากให้ทดลองอะไรคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับใครที่มีความคิดเห็นกับเทคนิคนี้อย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเคฮะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย